เราบางคนรับนัดเพราะอะไร
เพราะว่าเขาก็มี อันหนึ่งอาจจะเกรงใจสองคือเขาอยากมาเขาก็อยากรู้เพราะว่าที่เราเชิญเขาคือมันเป็นงานที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เขามีอยู่
อ่า อ่า อ่าโอเคอ้าวฝั่งนี้ค่ะไม่ตอบกันบ้างเหรอลูก <laughs> ฝั่งนี้นั่งเป็นหุ่นขี้ผึ้งเลยค่ะ ไหนลองบอกพี่ซิถ้าสมมุติว่าเราโทรหนูโทรบ้างไหมโทรไหมลูกโทรป้าโทรเนาะแล้วถ้าเกิดว่าโทรไปหาลูกค้าเชิญลูกค้ามางาน Invest เนี่ยทำไมลูกค้าถึงตัดสินใจมา
เรา
คิดว่าเพราะอะไร
เราอ้างถึง
อ้างถึงอะไร พี่ไม่มาหนูจะยึดบัญชีพี่
มีเขาเรียกว่าอะไรนะมีเจ้าหน้าที่โดยตรง
โดยตรง
ฮะ
มีเจ้าหน้าที่โดยตรงมาในงานเพื่อให้อะไรเพิ่มเติม
เออ อืม
มันก็จะแตกต่าง
มันก็จะต่างกับการที่เขาจะมาสาขาธรรมดาอ่ะโอเค
จากที่เขา มาเจอเรา มันพิเศษกว่า
มีอย่างอื่นไหม
กินของฟรี
เออ
มีอาหารว่าง
ใช่ใช่ป่ะเพราะอะไรคือเอาโดยรวมๆอ่ะถ้าเราเชิญมางาน
งานเที่ยว มีของแจก
Invest เนาะลูกค้ารู้อยู่แล้วแหละว่าเราจะขายผลิตภัณฑ์แต่สิ่งที่เขามาคือหนึ่งเขาได้มาเจออะไรที่มันเป็นพิเศษเพราะเราไม่ได้เชิญทุกคนถูกป่ะเราไม่ได้มีร้อยรายโทรร้อยรายที่มาเลยค่ะมันไม่ใช่งานวัดมันไม่ใช่งานลงที่มาลงแบบเฮ้ยมา งานเชิญกินทำบุญบ้านอะไรพวกนี้ลูกค้ามาแล้วลูกค้าไม่ได้เสียอะไรแต่ลูกค้าได้ประโยชน์ จริงไหมหนึ่งอย่างน้อยได้มาฟังวิทยากรพิเศษถูกป่ะคะสองได้ประโยชน์ตรงที่ว่าเขารู้ว่าผลิตภัณฑ์ที่เขาอยากได้คืออะไรประโยชน์จากผลิตภัณฑ์ที่มันจะมีต่อมันคืออะไร สามกินฟรีค่ะ ใช่ป่ะสำคัญมากเพราะบางคนกินเสร็จแล้วไปเลย <laughs> แต่เราบอกเฮ้ยบอกพี่กินของหนูแล้วพี่ต้องซื้อไม่เคยบังคับถูกป่ะ มันคือประโยชน์ของลูกค้าแต่อย่างน้อยที่สุดมันคือสัมพันธภาพให้เขารู้ว่าเฮ้ย TMB เรามีงานแบบนี้นะแล้วมันเป็นงานที่ไม่ได้บังคับเลยกินเสร็จแล้วคุณอยากกลับคุณก็ไปซึ่งเราก็ทำอะไรเขาไม่ได้ถูกป่ะแต่อย่างน้อยเขาจะจำเราได้ว่าอ๋อเวลาน้องมีงานอะไรน้องโทรเรียกพี่เนาะคนไทยเป็นคนขี้เกรงใจ นะเป็นคนขี้เกรงใจคือจะไม่ได้กินฟรีทุกงานหรอกอย่างน้อยที่สุดมันจะต้องมีครั้งหนึ่งในการที่เขาจะบอกเฮ้ยน้องโอเคพี่โอเคกับน้องแล้วอ่ะปรับแอร์ให้หน่อย
ปรับแอร์ให้
เดี๋ยวจะแข็งแล้วค่ะ ให้ตัวสูง